พาทุกคนมาที่ศาลากลางจังหวัด ถ้าเดินผ่านตอนเช้าๆ จะเห็นภาพคุ้นตา คนมุงรุมแน่นจนแทบไม่มีที่ว่าง เพราะนี่คือร้านข้าวแกงสามเกลอ ตำนานข้าวแกงกลางแจ้งที่เปิดขายตั้งแต่ 6 โมงเช้า และไม่เคยเกินเที่ยง เพราะหมดเกลี้ยงทุกวัน จุดเริ่มต้นจากเพื่อนสามคนที่อยากเปิดร้านร่วมกันจึงตั้งชื่อว่าสามเกลอ แม้วันนี้จะเหลือเพียงสองแรงใจ จากหนุ่มโคราชกับแฟนสาวชาวนราธิวาส แต่ความอร่อยและความตั้งใจยังเข้มข้นเหมือนเดิม กับเมนูอาหารใต้รสจัดจ้าน ไม่ว่าจะเป็นแกงเหลืองรสเปรี้ยวเผ็ดถึงใจ คั่วกลิ้งหมูแห้งจัดจ้านหอมกลิ่นสมุนไพร ผัดเผ็ดไก่บ้านเผ็ดร้อนแซ่บทุกคำ แกงไตปลาเข้มข้นหอมสมุนไพรใต้แท้ หอยลายผัดฉ่ากลิ่นพริกไทยหอมฉุย และยังมีแกงเขียวหวาน ไก่ผัดพริกแกง และอีกสารพัดเมนูให้เลือกไม่ซ้ำ ทุกถาดคือการใส่หัวใจลงไปในหม้อ ทุกคำคือรสชาติบ้านเกิดที่พกมาจากแดนใต้ มาผสมกับน้ำใจโคราชอย่างกลมกลืน ราคาเริ่มต้นแค่ 40 บาท แต่คุณค่าที่ได้เกินราคาแน่นอน ผ่านไปผ่านมาลองแวะมาข้าวแกงสามเกลอ รสเผ็ดจัดจ้านสไตล์ใต้แท้ แต่รสชาติแน่แท้เกินคำว่าอิ่ม ถ้าอยากลิ้มรสอาหารใต้แท้ๆ ในบรรยากาศกลางแจ้ง พร้อมรอยยิ้มและแรงบันดาลใจจากคนทำงานหนัก แวะมาที่ข้าวแกงสามเกลอ ศาลากลางโคราช แล้วคุณจะเข้าใจคำว่าข้าวแกงริมทางก็สร้างพลังใจได้ไม่แพ้ใคร ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ